หลายคนอาจจะรู้สึกว่าธรรมบัญญัติทั้งหลายมีมากมายหลายข้อทำไมปฏิบัติยากอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงเนี่ยพระองค์ตรัสว่าจงแบกแอกของเราภาษาอังกฤษบางเวอร์ชันหรือแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ยจะบอกว่าจงใช้บทเรียนของเราเพราะบทเรียนของเราก็พอเหมาะ
อ๋อ
และเบาสบาย พี่นึกถึงเรื่อง The Pursuit of Happiness พระเอกเนี่ยนะครับเขาก็เจอความลำบากแล้วเขาเข้าโบสถ์ในยามที่ลำบากที่สุดแล้วเสียงเพลงในโบสถ์เนี่ยจะบอกว่าพระเจ้าภูเขาข้างหน้ามันยิ่งใหญ่แต่ก้าวเดินข้ามไปนั้นไม่ง่ายแต่ขออย่าให้ภูเขาเล็กลงแต่โปรดประทานให้ข้าพระองค์มีกำลังมากขึ้นที่จะผ่านภูเขานี้ไปได้พระเจ้าทำอย่างนั้นกับเราในทุกปัญหาที่เรามีอยู่นั้นพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเหมือนทรงอยู่เคียงข้างกับโยเซฟแล้วพระองค์มีความปรารถนาดีมากกว่าว่าปัญหาเหล่านี้จะทำให้เราเก่งขึ้นและแกร่งขึ้นแล้วผ่านปัญหาไม่ได้แล้วมีชีวิตที่บริบูรณ์มากขึ้น
อืม